สวัสดีค่ะ ปัปปายา Channel เด้อค่ะ วันนี้มาทำสวนนะจ๊ะ <laughs> เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาทำสวนจ้ะไม่มาทำสวนดอกมัดเบิงบักเขือจ้ะมันถืกฝน เขือถืกฝนจ้ะพี่น้อง แบบเยอะก็ว่าสิตัดทิ้งแล้วเมื่อนั้น พอมาวันนี้นะคะ ทุกคน มะเขือเป็นลูกดกเลยเชียวล่ะ จำเป็นก็ต้องถนอมไว้อีก ยังบ่ทันเคลียร์พื้นที่ด้วยค่ะ รอก่อน นี่ มันยังมีหมากมันอยู่จ้าทุกคนขา นี่ค่ะ อุ๊ย ฉันกลัวมันบ่งเด้อค่ะ ใช่ละ อ๋อ นี่จ้ะบักเขือขาวจ้ะ เขือเวียดนามนะคะ คือเว้าให้ฟังนั่นแหละจ้ะ ก็เลยต้องเก็บไว้ซะก่อน พี่น้องป้องปาย พริกกะแบบคักค่ะล่ม ถืกฝน ดกเนาะจ้า ดกอีหลี โอ้ย ว่าแต่สิบ่ได้กินพุ่นนะจ้า บ่ได้แท้มันอยู่ใต้ใบมัน มันซ่อนตัวค่ะทุกคน ผักชีเด้อจ้ะนี่สิได้กิน โอ้ยจ้ะ เบิ่งจ้ะ ใบด่างเบิดพี่น้องป้องไป สิให้ชมแต่ซ้ำนี่บ่สวนนี่ฮะ จะมีข้าวนี่เนาะจ้ะเนาะ หว่านไว้ตั้งโดนได้อจ้ะว่าแต่สิตายบ่ตาย ผักชีตายยากเนาะจ้ะเนาะ หั่นน่ะ อันนี้กระถางจ้ะที่แรกว่าสิปลูกอยู่ห้อง บ่ไหวจ้ะ ทำไปทำมาต้องเอามาลงแถวนี้จ้ะ หน้าหนาวเราก็สิคุ้มเอาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเป็นดอกซาเพราะว่าเอาไว้ข้างบนมันบ่ดีจ้ะ ไว้บนบ้าน อากาศบ่ถ่ายเทเนาะ พืชก็บ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมาฝังค่ะ นี่พนักงานค่ะ ฉันนี่พนักงานผู้หนึ่งอยู่ <laughs> จ้างพนักงานปลูกขันยานเมืองบงค่ะ ฉันเป็นคนที่กลัวแมลงนะคะ ทุกคน ไม่ได้กระแดะนะ นี่คือเรื่องจริงจ้ะทุกคน อันนี้มะเขือบ้านเฮาได้จ้ะต้นเดียวนี่ นี่ พนักงานเอ้ย พยายามดันขึ้นไปแน่จ้ะ นี่
มันจะมันมะเขือพวง
อืม มะเขือลายบ้านเฮาอันนี้ผักบุ้งจ้ะมื้อนี้สิจัดการผักบุ้งโอ้ยมื้อนั้นก็เก็บไปได้กำหนึ่งมื้อนี้ก็มาจ้ะ
ดูหน่วยมันอยู่นี่ด้วย
อืม ก็สิโอเคได้มื้อนี้เนาะ เพิ่นเคลียร์หน้าดินเลยจ้ะ เคลียร์ให้แล้วนี่ เพิ่นปูผ้ายางสีดำเลยจ้ะ ปลูกผักหน้าหนาว โอ้ยผักฉันก็มีเท่านี้แหละจ้าเพราะได้อ้างหมู่อยู่แถวนี้ บ่เห็นมี <laughs> มีเท่านี้แหละจ้าเพราะได้อ้างหมู่พี่น้องป้องป่ายเอ้ย อ่า ไม่ต้องปลูกหลายดอกจ้าปลูกพอได้กินเดี๋ยวก็สิหว่านผักชีนี่จ้า ผักชีนี่สิได้กินอยู่ตลอดเด้อจ้า คาดว่าผักชีนี่กินอยู่เบิด หน้าหนาวจ้ะบ่ตายง่ายเด้อผักชี นี่คืออาณาจักรของข้าพเจ้า ของเรา แค่นี้นะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะหรอกจ้ะมันเมื่อย ทำไม่ไหว พอได้มาเบิงมาชมจ้ะ ปลูกหลายก็บ่ได้จ้ะเขาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก อันนี้ก็จ่ายได้จ้ะ มันเป็นปลูกฟรีได้จ้ะบ่แม่นดินเจ้าของได้จ้ะ เจ้าของมีแต่ตั๋วกับหัวใจจ้ะ <laughs> เอามาปลูก ปลูกผักชีจ้ะมันแพงผักชีญี่ปุ่น กำหนึ่งสามต้นนี่สองแฮกสองร้อยกว่าเยนสองสามร้อยเยนบวกภาษีเข้าไปอีก บ่ไหวจ้ะ อืม เราต้องประหยัดจ้ะรู้จักประหยัดอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะทุกคน อันใดประหยัดบ่ได้ก็จังชงกันในนะช่วยไม่ได้ เนาะ เพราะฉะนั้น อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดจ้ะ ประหยัดบ่ได้ก็ซอยบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง อันใดเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ ชงกันในช่วยไม่ได้เฮาก็ต้องซื้อ ค่าครองชีพแพงจ้ะทุกคนขา ค่าครองชีพมันแพงจริงๆประเทศนี้ ประเทศผู้ดีญี่ปุ่นนี่ นี่จ้ะพอได้กินอยู่เด้กินกับแจ่ว ฉันเคยกินนี่ เวียดนามจ้ะ เกือบ มาแซง นี่จ้ะ พอได้กิน นี่จ้ะ นี่จ้ะเว้าดังเนี่ยกับญี่ปุ่นโผล่ออกมาพุบพับพุบพับ ประเทศอันนี้ อยู่ทั่วเงียบๆเหงาๆอยู่แบบเงียบจ้ะ ถ้าเว้าเสียงดังเนี่ยก็พึบพับพึบพับ ส่องเบิ่งเฮาตัวเฮ็ดหยัง คนว่าเหงา เราก็เบิ่งเราบ่เคยเห็นผักไทย เขาเอาออกหมดแล้วเหลือแต่ผักเฮา ถั่วถั่วลิสงก็ยังบ่ทันได้ออกจ้ะ ถั่วลิสงเขาเจ้า ถั่วลิสงเขา เดี๋ยวเขาก็เสียผักหน้าหนาวมาจ้ะ อันไหนรื้อได้แล้วก็รื้อ โอเคเด้อจ้า ขอบคุณที่ดูคลิป ให้ปัปปายา Channel นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ฝากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆหน่อยจ้า จะอัปเดตชีวิตปัปปายา Channel ชีวิตต่างแดน แสนลำบากผู้เด้พี่น้อง ก็ลำบากอีหลีได้จ้ะ เพียงแต่สิเว้าภาษาเฮาก็ยังให้เว้าคอย ยืนเบิ่งอยู่พุ่นพี่น้องเลย ฉันสิให้เบิ่งเจ้าของบ้านเขา ยืนดูฉันพูดอยู่นี่แหละจ้ะ อยากเบิ่งผักค่ะ เขาเจ้าเป็นแนวนั้น โอเคได้อจ้า บ๊ายบาย